สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่ในครัวก็เพราะว่าแม่เนี่ยกับลูกมือทั้งหลายนะคะเขาจะมาทำอาหารกันเพื่อที่จะเอาไว้กินเลี้ยงในตอนเย็นนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาจัดวันคริสต์มาสกับวันปีใหม่พร้อมกัน
ใช่แล้ว
สุดยอดหน้าม้ามาเต็มมาก แล้วก็แม่เนี่ยเริ่มทำเป็นพวกเมนูอาหารแล้วนะคะ
ค่ะ
เสียงแบบซูซ่ามากทุกคน ก็เดี๋ยวเราถามจากน้องฟิวก่อนน้องฟิวมีหน้าที่ทำอะไรคะ
หั่นหัวหอม
หั่นหัวหอม
ร้องไห้ด้วยร้องไห้ทำไมก่อน
ดูดิ
ร้องไห้
แว่นก็เอาไม่อยู่แล้วนะคะ
แม่ใช้งานหนัก
ส่วนพี่แอมก็บีบมะนาวนะคะ
ใช่เพราะว่าเราต้องใช้มะนาวค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้เราทำยำ
เฮ้ยทำยำอะไรอ่ะ
มียำขนมจีนแล้วก็ยำวุ้นเส้นค่ะ
แล้วส่วนคุณชายภูมาทำอะไรในนี้คะ
กินไส้กรอก
ชิม
เฮ้ยไอเราก็คิดว่าลูกมือ
เมื่อกี้หั่นไปแล้วไม่ไหว
ลูกมือช่วยอยู่ช่วยอยู่ค่ะ
ทำไมหลับตาพูดอ่ะ
น้ำตาไหล
มันซึ้ง
แต่เล็กจนโต
โอ้ยหนูก็เริ่มไม่ไหวแล้ว
โอแม่ทะดอ
มันฟังแสบตา
ซึ้ง ซึ้ง
แล้วส่วนแม่ทำอะไรเมื่อกี้เสียงแบบว่าซูซ่ามาก
ทอดปลาทูค่ะเพราะว่าเราจะยำขนมจีนแล้วก็เมี่ยงปลาทู
นี่อันนี้ก็คือไส้กรอกที่ทอดไว้ก่อนหน้านี้
ใช่เสร็จเรียบร้อย
ว้าว
นี่สองถ้วยจุกจุก
นี่เลยนะคะได้ข่าวว่าทีมงานเราชอบไส้กรอกแดง
ค่ะ ใช่ค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
แม่พอไหม
พี่แอมรับประกันไส้กรอก
อร่อยจริงค่ะ
ค่ะโอเค
เอาอีกไหมคะแม่
แล้วคือนอกจากเมี่ยงปลาทูและยำปลาทูอะไรนะไม่ใช่ยำปลาทู ยำขนมจีนอะมีอะไรอีก
มียำวุ้นเส้น
อือหือ
ยำหมูยอไข่แดง
อือหือ
มีขาหมู มีส้มตำ
ว้าว ส้มตำโอ้ทีเด็ดแล้วมีอะไรอีกไหม
เดี๋ยวจะมีหอยแมงภู่เดี๋ยวจะออกไปซื้อก่อน
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวตอนแม่เริ่มทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาถ่ายกันต่อเพราะเมื่อกี้ก็คือมีการแค่แบบว่าทอดปลาทูเฉยๆ
ใช่ค่ะ
กับเตรียมเครื่องเคียงงั้นเดี๋ยวเราดูกันด้วย
ค่ะ
ก็ยังร้องไห้อยู่นะคะ
เออน้ำตามันไหลมันแบบ
แม่เราเฝ้า
ยังยังยัง
ไล่
ฟิล์มว่าฟิล์มจะไปดูห้องต่อๆนะคะไปให้แม่เปิดเข้าไปนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาจัดงานเลี้ยงก็จริงแต่ว่าทีมงานเราทำงานนะคะ นี่อันนี้เด็กฝึกงานคนใหม่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะชื่อโบค่ะ
ผมสั้นน่ารักเชียวนะคะ
มาแทนพี่โบนะคะ
แป๊กๆแล้วก็พี่โบกำลังทำอะไรอยู่
ทำฉลากของขวัญค่ะ
อ๋อตอนเราแลกของขวัญกันใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าใครจะได้ของใครและ
และ
มีรางวัลพิเศษจากครอบครัว Happy Channel ด้วยโอ
ใช่ก็คือ้ ในทีมงานเราอาจจะได้ของอะไรก็รอลุ้นด้วยนะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือพี่โบเขียนเลขก็แปะไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ
ใช่ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ตอนช่วงเช้ามีถ่ายงาน นี้ถ่ายเสร็จ
สวัสดีครับ
เขาตัดต่อเลยนะคะ ที่ขยันขนาดไหนถ่ายปุ๊บตัดปั๊บโอ้โห
มากๆครับผม
โสดไหมบอกด้วยโสด
โบนัสต้องเยอะแล้วแหละ
โบนัสต้องเยอะ อันนี้ฟิล์มไม่เกี่ยวอะสิ ต้องถามคุณพ่อนะคะ
ครับผม
วันนี้คาดหวังอะไรไหมจากงานวันปีใหม่คริสต์มาส
วันนี้เหรอ เราก็ไม่คาดหวังอะไรหรอก
โบนัส10 เดือน
โอ้
เราขอให้ได้ของขวัญจากพ่อฐานแม่เดือนครับ
ได้แน่ๆแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรรอลุ้นนะคะ
นี่ เดี๋ยวพี่เจนเอานี่มาหรือเปล่า เอาพวกอุปกรณ์เช็ดรถมาจับฉลากหรือเปล่า
รอบนี้ไม่เหมือนปีที่แล้ว
เฮ้ย ประวัติไม่ซ้ำรอย
รอบนี้ดีรอบนี้ดี
โอเค
คือแบบเราคิดว่าถ้าใครได้ของเราไปขอให้เขาได้ใช้ไง
นี
เขาได้แบบเอ้ย
่
ได้จากเราไปอะไรอย่างนี้
เออดี
พูดไปเขินไปอะน่ะ
พอใช้ปุ๊บคือได้จากเราไงนึกถึงเราแล้วไง
นี่ขอละจะรอดูนะ
เอ้ย
หวังว่าเราจะไม่ได้ของเจน
โอเค
โอเค
ต่อไปนะคะพี่เมนี
สวัสดี่ค่ะ
นั่งเงียบๆ โอ้โห ไม่พูดคุยกับใครทั้งสิ้น แต่ว่านั่งทำงานนะคะทุกคน วันนี้พี่เมย์ก็จะอยู่ด้วยเย็นๆเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค รอดูกันด้วย วันนี้พี่เมย์บอกเลย แม่ทำกับข้าวเยอะมาก
รอกินเลยรอกิน
<laughs> รอกิน โอเค
ไปใส่ต้นคริสต์มาสเหรอ
ส่วนหน้าบ้านนะคะก็คือจะมีเป็นพี่สากับพี่แกมนะคะ คอยตกแต่งไฟนี่ เมื่อกี้ถามพี่สาว่าทำไมไม่เข้าครัวเขาบอกว่าไม่น่าไหวนะคะ
ได้ ไม่น่าไหวค่ะแบบกลัวมีด
ก็ของมีคมก็เลยอะ
ของมีคมค่ะ
มาอยู่กับแผนกตกแต่งบ้านนะคะ พี่แกม
ช่างไฟช่างไฟช่างไฟครับ
ช่างไฟ
ช่างไฟ
ก็คือฟิล์มอะกับพี่ตาอะไรเงี้ยก็มาตกแต่งหน้าบ้านบางส่วนแล้วก็มีพวกต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ยกับพวกสายลุงนะคะ แต่ว่าพี่สาจะเป็นแบบว่าแผนกช่วยถือไฟนะคะ
ปั่นไฟ ท้าย ได้ค่ะแยกไฟเมื่อกี้ค่ะ
นี่เลยนะคะ อันนี้พาดได้แต่ห้ามแปะ
พันแล้วค่ะ
อ๋อตกแต่งเก็บรายละเอียดใส่ไฟที่ต้นคริสต์มาสเบาๆนะคะ
ครับ
นี่ทำเป็นเส้นๆลงมาด้วยเขารู้ว่าทุกคน อารมณ์แบบต้นคริสต์มาสเซนเวิลด์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นี่ อุ้ย ดูทุ่มเทนะคะวันนี้
อันนี้ยังไงต่อคะ
อันนี้
หรือเอามาพันตัวเล่น
นี่ไงเป็นเหมือนไอเนี่ยเชื่อกระพือกระพือ
หางเครื่องหรือเปล่าเนี่ย
ใช่หางเครื่อง
คือเอาไปทำอะไรต่อ
อันนี้น่าจะเอามาห้อยตามต้นไม้หรือเปล่า
เรา
เพราะว่าเราจะไม่แปะกับผนังบ้านเพราะเพิ่งทาสี
อ๋อ
อ่าฮะ
ได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวให้พี่ๆตกแต่งไปนะคะ แล้วก็ตกแต่งไปบางส่วนแล้วก็จะมีเป็นไฟนะคะที่ห้อยๆอยู่ข้างบนไม่รู้ทุกคนเห็นไหมเส้นดำๆอ่ะทุกคนนะแล้วก็ห้อยไปฝั่งนู้นแล้วนะคะนิดนึง แล้วก็จะมีพาดหน้าบ้านด้วย นี่เลยนะคะ ก็คือยังตกแต่งไม่เสร็จรอดูตอนตกแต่งเสร็จด้วยแล้วกัน แล้วก็รอดูตอนเปิดไฟนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเขาเอาปักสามตามาติดก่อน
เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเนี่ย เริ่มแบบว่าตกแต่งไปก่อน เอ๊ะพี่แก้มทำไมมันจบที่แบบนั้นน่ะ
นี่ไง อยู่นี่ไง
ปัดจ้ำตา
นึกไม่ออกแล้วว่าเปิดมาจะเป็นยังไง
แป๊บนึง
ดูเขาผ้าสิ
ตาไม่ต้อง มีแล้ว
ทำให้ดู
เดี๋ยวทำให้ดูรอเชยชมนะคะ ไหวไหมนี่ เสียบเสียบเสียบ ดูซิจะออกมาเป็นยังไง คาดหวังนะบอกก่อน
ตึ้ม ติดไหม
มันติดครบทุกเส้นไหมอ่ะ
ไม่ครบหรอก
มันได้เส้นเดียวอ๋ออีกเส้นหนึ่งยังไม่ได้เสียบ ไม่มันยังมีเส้นที่ยังไม่เสียบอยู่นะพี่แกม แบบไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่พันกันยังไงอ่ะเดี๋ยว
โอเคตัดตอนนี้ทิ้งไป นี่นะคะเรากลับกันมาที่ห้องครัวอีกครั้งเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ เป็นไรอะเฟลร้องไห้ ก็หน้าบ้านน่ะดิแม่เขาโยงไฟอะไรกันก็ไม่รู้ แถมพอเสียบแล้วไม่ติดอีก ฟิล์มก็เลยหนีมาอยู่ในบ้านดีกว่า
ใครไม่ได้จ่ายค่าไฟ
ตายแล้ว นี่น้องฟิวก็มาหั่นหมูยอนะคะ นี่เลย
แต่น้องฟิวยังนี่อยู่น้องฟิวยังแต่เล็กจนโตอยู่
โอ้โห
ยังซึ้ง
ก็ดูหอมดิวางประกบสองฝั่งเลยฟิว พี่ก็เริ่มร้องแล้วอ๋อแสบตาไม่ไหวแล้ว นี่นะคะเริ่มแบบว่าทำอย่างอื่นแล้วหลังจากที่ตอนแรกพี่แอมบีบมะนาว
หั่นหมูยอไปแล้วก็มาย้ายหน้าที่มาซอยผักนะคะ
ซอยผัก
ใช่
เบี้ยวมากเลยพี่
หั่นเลยหมูยอ
หั่นหมูยอเตรียมทำยำหมูยอใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราก็จะเตรียมพวกเครื่องเคียงไว้ก่อนหรือว่าวัตถุดิบไว้นะคะแล้วก็ค่อยทำเมนูทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
แม่วันนี้ทำข้าวเองใช่ปะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีผู้ช่วยเป็นหนูนะคะทุกคนก็คือน้องฟินน่ะจะหั่น หมูยอ
เปิดพัดลมมาครับ
มาดูก่อนมาดูก่อนมาดูฝีมือหนูก่อน
เปิดพัดลมนี้ก็ได้ แม่แต่หน้ามา
ใช่ นี่ค่ะ
น้องฟิวก็จะหั่นเป็นหมูยอหั่นถั่วฝักยาวด้วย
อันนี้ยำขนมจีน ยำวุ้นเส้น
ยำหมูยอ
ยำหมูยอไข่แดงส้มตำปูปลาร้า เมี่ยงปลาทู
ว้าว
แล้วก็มีขาหมูมีไส้กรอกทอดแล้วก็หอยแมงภู่
แล้วตามด้วยยำกุ้งเต้นมาได้ไงเนี่ย ยำกุ้งเต้นใครเอามาเนี่ย
พี่ต้นครับ
โอเคนะมาทุกคนพร้อมแล้วทานได้ครับ ไปบ้านเราที่เย่
ดีใจเลยหิวแล้วไงหิวแล้วหิวแล้ว
มาเดี๋ยวทานกันเลยดีกว่านะครับ
อะไรก็ไม่รู้
แจกอาวุธ
มาทานกันนะครับมาทานกัน น้องเฟียวทานอะไรครับลูก
จริงๆยำหมูยอไปหมูยอที่ตัวเองหั่นอร่อยมาก
ที่ตัวเองหั่นอร่อยมากโอเคค่ะ
น้องฟิวหั่นเยอะมาก
อยากกินอะไรลุย
ไหนไปเดินสำรวจก่อน
อ่ะไปทานเลยขาหมูก็อร่อยนะ
เยอะจนตักไม่ถูกเลย
รอ
ไม่รู้จะกินอะไรเลยครับ
มาเดี๋ยวระหว่างฝั่งน้องเขาทานอะไรกันอยู่นะ เดี๋ยวจะพามาดูพวกของขวัญต่างๆนะครับ ในปีนี้นะครับ สนุกสนานแน่นอนนะครับ นี่เลยนะโอ้ เดี๋ยวเรามีการจับฉลากกันด้วยนะครับ แล้วส่วนฝั่งนี้นะครับพ่อถามแม่เดือนนะครับ ก็ได้ซื้อของขวัญนะครับ มาไว้ให้กับน้องๆทุกคนเลยนะที่มาในงานกันในวันนี้นะครับ ก็จัดกันเล็กๆนะเหมือนกับทุกปีนะครับ แต่ว่าเน้นเรื่องความสามัคคีนะครับ พวกเรามีกันน้อยนะ แต่แน่นทุกคนใช่ไหม
แน่นหมายถึง
ความอ้วนน้ำหนัก
อายุด้วย
อายุด้วยใช่ไหม
อ่ะถ่ายเลยครับถ่ายก่อนเลยอ่ะ
อุ้ยดูฮีโร่มองหน้าดิแม่
อยากออก
โอ้โห
โอ้นะคะผม
เอาถ่ายเลยครับ
ต่อแถวครับต่อแถว
ต่อแถวฝั่งไหนก่อน